นี่คือเมืองหนังโนราพัทลุงค่ะ และนี่ก็คือต้นสาคูพืชจำพวกปาล์มที่พบมากในพัทลุง ที่มาวัตถุดิบสำคัญในการทำขนมสาคูค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปดูการทำแป้งสาคูของวิสาหกิจชุมชนผลิตแป้งสาคูบ้านบ่อนห้วยหมากกันค่ะ จากต้นสาคูที่ตัดเป็นท่อนๆ สมัยโบราณจะถูกนำมาย่อยเป็นฝอยเล็กๆ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาคั้นน้ำเหมือนคั้นกะทิทิ้งไว้จนตกตะกอนจนกลายเป็นแป้งดิบ เอกลักษณ์การทำสาคูที่นี่คือการตากบนสาดกระจูด เพื่อดูดซับความชื้น หอมเยื่อไม้ จนได้แป้งสาคูที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม สะท้อนถึงความผูกพันกับธรรมชาติ และถูกผลักดันสู่การเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ของจังหวัดพัทลุงค่ะ เนื้อสัมผัสสาคูแท้ๆแบบนี้จะให้ความเหนียวนัวหนึบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เป็นที่มาความอร่อยของสาคูขนมไทยจากจังหวัดพัทลุงที่ขึ้นชื่อนั่นเองค่ะ
สาคูต้องสาคูต้นธรรมชาติล้วนๆเลยจ้า จะเหนียวหนึบอร่อยดู เดี๋ยวจะหนืดหนิบ อร่อยมากอร่อยจังอู้
สาคูต้นเจ๊มาลีมีทั้งแบบเม็ดและแบบแป้ง มาตรฐาน โอท็อป อย. ออนไลน์ ทีมค้นหาแป้งสาคูต้นชัยบุรีเจ๊มาลี โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด ค่ะ